สุภัททะ ศาสนาใดไม่มีมรรคอันมีองค์แปดประการ สมณะผู้สงบก็ไม่มีในศาสนานั้น
เจ้าค่ะ
หากภิกษุหรือใครก็ตาม ปฏิบัติตามมรรคอันเป็นทางประเสริฐ โลกก็จะไม่พึงว่างจากพระอรหันต์ เธอจงตั้งใจฟังธรรมะจากเราเถิด จิตนี้เป็นธรรมชาติที่ผ่องใสมีรัศมีเหมือนดวงจันทร์ แต่ถูกกิเลสที่จรมาเป็นครั้งคราว จิตนี้จึงเศร้าหมองเหมือนก้อนเมฆบดบังดวงจันทร์ให้อับแสง
พระธรรมเทศนาที่พระพุทธองค์แสดงนั้น เป็นธรรมอันประเสริฐ ข้าพระพุทธองค์หลงผิดมาเป็นเวลาช้านาน ขอทรงอนุญาตให้ข้าพระพุทธองค์บวชในพระพุทธศาสนาด้วยเถิด
อานนท์ เธอจงรับเป็นธุระจัดการบวชให้สุภัททะด้วยเถิด สุภัททะ เธอจงพิจารณาผม ขน เล็บ ฟัน หนัง รูป และนามทั้งหลายตามความเป็นจริง คือ ความเปลี่ยนแปลงเน่าเปื่อยไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน ไม่